อัลติสตัวนี้หลุดจองนะครับ ตัวนี้บอกเลยคุ้มค่ามากได้ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ปีใหม่ๆ สภาพกริบๆและที่สำคัญตัวนี้ผมติดตั้งจอ Android มาให้ฟรีๆนะครับ จอ Android มีครับครบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้เข้าสูตรมาด้วยเรียบร้อยแล้วเพิ่งจะเข้าเลยนะครับ สวยน่าใช้นะครับ ใครหาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดสำหรับ อัลติสตัว New ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่นะครับช่องของเป้นะครับรถอัลติสมือสองของเพชรยนต์นะครับ วันนี้อัปเดตรถเข้าใหม่หนึ่งคันที่หลุดจองนะครับ ตัวนี้ปีใหม่ล่าสุดโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวโฉม All New นะครับ ตัว All New นะครับ ตัวนี้นะครับปกติเจอแต่ปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ แต่ตัวนี้ได้ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถือว่าเป็นรถที่ปีใหม่สุดแล้วนะครับ ในบริษัทเพชรยนต์นะครับ ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ตัวนี้นะครับ ข้อดีนะคือประหยัดน้ำมันแล้วก็ได้ตัวล่วงช่วงล่างแบบใหม่นะครับ อัลติสที่มีช่วงล่างใหม่เป็น double wishbone ปีกนกครู่ด้านหลังนะครับทำให้การขับขี่นุ่มขึ้นนิ่มขึ้นเก็บเสียงมากขึ้นนะครับ และบอกเลยว่าตัวนี้สภาพเดิมสวยมากนะครับ รถเดิมเลยนะครับ รถเดิมนะ โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับ สีเดิมสภาพเดิมเป็นสีเทาหรือสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะครับ ราคานะครับออกใหม่แปดเก้าแสนนะครับ วันนี้เหลืออ่าเหลือแค่นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับ เพิ่งหลุดจองมาเลยนะครับ ลูกค้าบอกว่าอ่าต้องการนะครับที่งบผ่อนน้อยกว่าเดิมนะครับ ก็เลยเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนคันนะครับ คันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ แปดพันสี่ร้อย เท่านั้นเองนะครับ ผ่อนอยู่ แปดพันสี่ร้อย นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้า เท่านั้นสนใจทักมาโทรมาที่เบอร์โดยตรงนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ เป็นคันรถสวยเช็คให้ละเอียดทุกจุดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ รีวิวคันนี้หน่อยว่าสภาพรถเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ได้โฉม All New นะครับ โฉม All New นะครับ ข้อดีเลยก็คือได้โฉมสปอร์ต โฉมสปอร์ตก็คือ การ handling การขี่มันจะดีขึ้นนะครับ การ control การที่เกาะถนนนะครับ คล้ายๆกับรถกึ่งสนามกึ่งใช้งานนะครับ ตัวนี้นะ อ่ะแล้วก็ช่วงล่างแบบแบบใหม่นะครับ ช่วงล่างนะจะได้เป็น double wishbone นะครับ ถ้าของเดิมนะครับจะเป็นช่วงล่างแบบนี้นะครับ อ่าจะจะอาจจะแข็งกว่านิดนึงนะครับ แต่ก็นี่เหมือนกันแต่ว่าแข็งกว่าหน่อยนะครับ แต่ราคาก็ต่างกันอยู่ประมาณ หนึ่งแสนบาทนะครับ อย่างคันนี้ถูกกว่า หนึ่งแสนบาทนะครับ ส่วนตัว New นะครับ ก็ราคาสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ หนึ่งแสนบาทเกือบถึงนะครับ แปดหมื่นถึงเก้าหมื่น ประมาณ ถ้าตอนนี้นะ ประมาณ แปดหมื่นถึงเก้าหมื่น แปด แปดหมื่น เก้าหมื่น บาทประมาณนี้เลยนะครับ อ่ามาดูกันนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวเรื่องของโครงสร้างสภาพเดิมโครงสร้างเดิมเลยนะครับ เรียกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวแบบใหม่แล้วไฟหน้าจะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ถ้าของเดิมที่เป็นตัว minor change ธรรมดาปี สิบแปด ปี สิบเก้าเนี่ยจะได้เป็นตัวไฟหน้า multi นะครับ แล้วก็ไฟ daytime เนี่ยจะมีให้เป็น สี่ ดวงนะครับ อันนี้คือไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับลำแสงยิงตรงแบบลูกแก้วเลยนะครับ กลางคืนส่องสว่างไกลกว่าเดิมนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับต่างจากปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดที่เป็น All New ยังไงนะครับ ต่างจากตรงนี้ก็คือเลยจะเป็นกรอบโครเมียมนะครับนี่เป็นกรอบโครเมียมพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ จะไม่ใช่กรอบพลาสติกธรรมดาแล้วนะครับแต่ทางหน้าตรงนี้จะได้เป็นตัวสีดำด้านเหมือนเดิมนะครับอ่าส่วนตัวความสปอร์ตของเขานะครับ ตัวรถเนี่ยก็ปรับในเรื่องของฝากระโปรงสรีระ body รถโครงสร้างปรับมาใหม่หมดเลยนะครับ แม็กนะครับตัวนี้จะได้เป็นแม็กอลลอยนะครับระบบเบรก เอ บี เอส สี่ล้อมีให้ครบยางเพิ่งเปลี่ยนมาปียี่สิบเอ็ดนะยางตรงปีตรงรุ่นนะครับดอกยางยังเหลืออยู่เยอะนะครับสภาพยางเนี่ยดอกยางสะพานยางยังเหลือเยอะๆแบบนี้เลยนะครับ ทุมล้อคิ้วล้อได้เดิมจากโรงงานเหมือนกันนะครับนี่สภาพเดิมนะครับโครงสร้างเดิมเลยข้อดีคันนี้อย่างก็คือด้านหน้ากระจกรอบคันเนี่ยได้กระจกเดิมโรงงานนะครับเดิมแท้โรงงานเลยนะครับของเดิมทั้งหมดนะครับนี่เดิมๆของโตโยต้านะครับ ขอบกระจกเป็นตัวเส้นโครเมียมสปอร์ตนะครับติดตั้งมาให้ครบๆเพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความสวยให้ตัวรถนะครับมองด้านข้างบอกเลยสวยดูดีมีเสน่ห์นะครับขับไปทางไหนนะครับบอกเลยเห็นเด่นชัดแบบนี้สวยน่ามองน่าใช้น่าขี่นะครับ นั่งได้สามคนด้านหลังด้านหน้าด้านที่สองเป็นห้าคนนะครับกระจกเป็นปรับไฟฟ้านะเป็นไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าได้แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมๆนะครับส่วนกระจกตรงนี้นะครับสามารถจะปรับด้านในเลยปรับขึ้นลงซ้ายขวาสี่ทิศทางนะครับ ตัวประตูนะครับจะมีหูจับเป็นตัวโครเมียมมาให้เปิดปิดได้นะครับ ประตูเป็นประตูแบบดูดนะครับปิดเบาๆก็สนิทแล้วโครงสร้างเดิมนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเลยนะครับนี่ผลิตเดือนนะครับ July ปียี่สิบเอ็ดนะครับโครงสร้างเดิมสวยนะครับ หลังคาเดิมนะครับแล้วก็ดูสปอตเป็นอาร์คโครงสร้างนะครับตรงนี้แน่นค่อนข้างจะแน่นเลยนะแน่นมากนะครับนี่แน่นๆกริบๆแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างค่อนข้างจะแน่นนะครับรถบอกเลยคันนี้สวยเดิมนะครับรถโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนสภาพรถได้สวยเลยดีไซน์ด้านในนะครับจะได้เป็นตัวสีดำนะครับสีดำบุนุ่มนะครับมีแอร์ให้ครบๆนะครับสี่จุดเลยแล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังเกรดพรีเมียมเลยนะครับอย่างดีนะครับนั่งนุ่มสบายๆนะครับ ส่วนเสาซีโครงสร้างนะครับตัวนี้นะเป้เช็คละเอียดแล้วนะครับโครงสร้างเดิมนะครับรถเดิมไม่มีชนนะรถเดิมไม่มีชนนะครับอ่ะแล้วแกะดูนี้นะครับ รอยพวกรอยชงรอยเชื่อมเม็ดองเม็ดอาร์คนี่ต้องชัดคมแบบนี้ทุกจุดนะครับต้องชัดต้องคมนะครับนี่แบบนี้ถึงซื้อได้นะครับ ตบก่อนอ่า เบาะด้านหลังนะครับโปร่งนั่งสบายๆนะครับถึงสามคนเลยนั่งได้สามคนนะครับสองคนกำลังดีและเป็นรุ่นแรกนะครับที่มีแอร์ด้านหลังให้นะครับ มีตั้งแต่ปีสิบเก้ามาเลยที่เป็นโฉม All New นะครับนี่มีแอร์ด้านหลังให้สองจุดนะครับเพิ่มในเรื่องข้อบกพร่องของตัวเก่านะครับที่นะครับไม่มีแอร์ด้านหลังนะครับแต่มีแค่ fast charge ตัวนี้ก็เลือกเพิ่มในเรื่องของแอร์หลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับด้านท้ายไฟท้ายหล่อๆสวยๆเป็นแบบ light guiding นะครับ ตัวนี้ยังไม่มีกล้องนะถ้ามีกล้องจะเป็นพวกตัวท็อปนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าติดให้เพิ่มได้ไหมได้นะครับอย่าเป้ติดติดอ่าติดเพิ่มมาให้นะครับ เลือกอาจจะเป็นกล้องหรือเป็นเซ็นเซอร์ถอยนะครับเป้เลือกให้ได้เลยนะครับ อันนี้คือโฉมหน้าเก่าจะเป็นแบบนี้นะครับจะไม่มีตัวเห็นไหมไม่มีไฟตัดหมอกไม่มีเส้นโครเมียมให้นะครับอ่าราคาราคาเท่ากันเลยอ่ะแต่คันนี้ได้ปียี่สิบเอ็ดผมว่าถ้าผมถ้าเลือกนะเอาคันนี้ดีกว่าปียี่สิบเอ็ดสวยคุ้มกว่านะครับ ได้ปีใหม่กว่าหนึ่งปีนะครับ ฝาท้ายเปิดมานะครับตัวนี้มีถาดรองให้ด้วยนะครับมีถาดรองให้ครบเลยนะครับของโคราแท้ด้วยนะครับปกติไม่ค่อยมีนะปกติเจอเจอแบบเนี่ยเจอแผ่นไม้เจอแผ่นถาดรองไม้อัดเลยนะครับ อ่ะแล้วก็ในเรื่องของตัวถังโครงสร้างสภาพเดิมนะครับโครงสร้างเดิมตัวเช็คละเอียดทุกจุดเลยนะครับนี่สภาพเดิมซีลตัวถังเดิมๆแบบนี้สีเบจสีครีมแบบนี้เลยนะครับเอาไปใช้งานได้เลยสวยๆคุ้มๆนะครับบอดี้โครงสร้างสภาพเดิมนะครับ สปอตเป็นอาร์คไข่ปางต่างเนี่ยรอยเชื่อมรอยต่อเดิมนะครับซีลตัวถังเดิมนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมทั้งหมดเลยนะครับเดิมๆนะครับไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเลยนะครับโครงสร้างเดิมนะไฟท้ายของเดิมไทยโคริโตของแท้นะครับ โครงสร้างได้เดิมทั้งหมดนะครับนี่ตัวซีตัวถังนะครับได้สภาพเดิมนะครับ หัวน็อตนะครับก็เดิมเช่นกันนะครับหัวน็อตเดิมนะ แล้วตรงกลางกลางนะครับตรงนี้แกะดูเลยนะครับเม็ดอาร์คจะสังเกตว่ามีเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับนี่เห็นไหมครับถ้าแบบนี้คือเดิมแสดงว่ารถไม่มีชนท้ายไม่มีทำไม่มีซ่อมนะครับก็สบายใจได้ครับซื้อรถได้ของเดิมแน่นอนแบบนี้นะครับ ของเดิมนะครับสนใจนะครับติดต่อยังไงติดต่อมาหาเป้นะครับเบอร์ด้านล่างขวามือนะครับโดยตรงเลยอย่าเป้ให้คำปรึกษาให้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ add ไลน์มาหาเป้ได้เลยนะครับเป้เพชรยนต์นะ ขายรถอัลติสนะครับบอกเลยนะครับบริษัทเรามีประมาณเจ็ดสิบคันนะครับเราถ่ายรีวิวให้ดูทุกคันแบบละเอียดแบบนี้เลยนะครับไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับรีวิวทุกจุดทุกวันนะครับเน้นๆใหม่ๆคัดใหม่ๆสดๆให้เลยนะครับลูกค้าได้รถสวยไปใช้แน่นอนนะครับแล้วดูนะครับนี่สปอตเป็นอาร์คโครงสร้างเดิมๆนะครับนี่รถเดิมเป็นแบบนี้นะครับโอเคสวยเดิมนะครับ คราวนี้มาดูกันในส่วนของ ด้านในบ้างนะครับตัวนี้บอกเลยพิเศษมากนะครับด้านในมีการดีไซน์มาใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวจอ Android ที่ติดตั้งมาเพิ่มนะครับสิบนิ้วติดมังมาแล้วนะครับติดตั้งไม่ครบเลยนะครับมีจอ Android ให้ครบๆแบบนี้นะครับแอร์ได้ออโต้นะครับเกียร์ ซี วี ที ไอ เจ็ด speed เบรกมือ manual เบาะคู่หน้าเป็นเบาะสีดำ bucket seat แบบนี้สวยกลมกลืนดูดีน่าใช้สมสปอร์ตแบบนี้ครับ โครงสร้างเสาบีฟังฝั่งคนขับเห็นไหมครับเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเลยนะครับนี่เดิมกริบเลยนะครับเดิมๆสวยๆนะครับเอาไปใช้งานกันนะครับแล้วก็ออปชันที่ได้นะครับตัวนี้นะครับเจ้าของเก่าติดตั้งในเรื่องของ คิว ซี ก็คือเป็นจุดนะครับ fast charge สามจุดหนึ่ง เอ้ย สามจุดศูนย์ แอมป์มาให้พร้อมกับไฟตัดหมอกติดตั้งมาครบแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของพวกจอนะครับเหยียบเบรกกด push start นะครับ อ่าจอติดแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูในเรื่องของตัวนี้จะมีการเข้าศูนย์มาแล้วนะครับเห็นไหมครับเข้าศูนย์นะครับครั้งต่อไปที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร นะครับเรียกว่าเข้าศูนย์มาตลอดเช็คแบบนี้ให้แล้วลูกค้าสบายใจได้นะครับตอนนี้มา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ นะครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเป้เปลี่ยนให้ใหม่ตอนที่ปล่อยลูกค้าด้วยนะครับจอนะครับใหญ่ๆแบบนี้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม จอทัชสกรีนสวยๆนะครับ ติดตั้งมาให้ครบๆแล้ว Navigator ระบบนำทางก็มีให้ครบเช่นกันนะครับสวยคุ้มค่าน่าใช้นะครับจอเป็นหมื่นเลยนะติดตั้งมาให้ครบแล้วนะครับถ้าสนใจคันนี้บอกเลยนะครับว่าสวยเดิมซื้อได้นะครับติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับสนใจซื้อนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ add ไลน์ดีทักมาหากันได้เลยนะครับบอกเลยว่ารถสวยตรงปกแน่นอนแบบนี้นะครับสภาพพร้อมใช้พร้อมขี่นะครับ แล้วก็มีเรื่องของพวกตัวบันทึกวิดีโอด้วยนะครับนี่มีให้ครบเช่นกันนะครับอ่ะมีให้ครบเลยลูกค้าคนไหนสนใจนะครับคันนี้ติดต่อมาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ รถสวยโครงสร้างเดิมแบบนี้ Air Auto Gear ซี วี ที ไอ นะครับอ่ะติดต่อได้เลยคราวนี้เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับเป็นยังไงไปดูกันนะครับ ตอนนี้สภาพตอนนี้นะครับสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับตอนนี้เครื่องกำลังเดินอยู่นะครับ ตอนนี้เครื่องทำงานปกตินะอ่ะเดินปกติเดินเงียบเลยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆโครงสร้างเดิมนะครับรถโครงสร้างเดิมของน็อตไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะครับดูได้เลยนะครับนี่สังเกตตาปั๊ม อาร์ แอล ยู ครบๆแบบนี้นะครับคานหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิมหัวกะโหลกซ้ายขวาเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับปีเบสบอกเลยว่าคุ้มค่ามากรถสามปีเท่านั้นเองนะครับรถสองปีอีกสิบเดือนนะครับฝากระโปรงเดิมโครงสร้างเดิมๆนะครับดูซีลนะครับเห็นไหมสภาพเดิมไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับเลยนะครับตัวซีลตัวถังก็เดิมจากการโรงงานเช่นกันนะครับตัวเครื่อง พันหกร้อยซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้านะครับสภาพสวยโครงสร้างเดิมแบบนี้นะครับราคานะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับใครสนใจคันนี้นะครับบอกเลยว่าติดต่อหาเป้ได้โดยตรงนะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด add ไลน์ดีทักมาเลยนะครับบอกเลยว่าเป้ยินดีให้บริการเดี๋ยวเป้จะเตรียมรถคันนี้คัดสวยๆให้ลูกค้านะครับเอาไว้ดูนะครับบอกเลยว่าลูกค้าได้รถสวยตรงปกผมบอกเลยว่าจะคัดคันที่ดีสุดให้ลูกค้านะครับ และสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะดูอัลติสตัว new คันนี้นะครับปีเบสปีใหม่สุดๆเลยตัวนี้ที่ตั้งจอ Android มาให้ครบแล้วฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ แปดพันสี่ร้อย เท่านั้นนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้า นะครับติดต่อมาเลยนะครับของอัลติสของเพชรยนต์นะครับติดต่อหาเป้เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับเป้พร้อมรับสายพร้อมให้บริการนะครับโทรมาเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ add ไลน์ดีนะครับ P A E underscore D I M O N D นะครับ add ไลน์ทักมาหากันได้เลยนะครับบอกเลยว่ารถสวยตรงปกแบบนี้เลยนะครับย้ำนะครับว่าตัวนี้มีคันเดียวปีเบ็ดนะครับสภาพสวยใหม่กริบใหม่แค่แสนเดียวนะครับติดตั้งจอ Android มาให้ฟรีๆแล้วลูกค้าได้ไปโคตรคุ้มเลย สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้เท่านี้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ